พี่กะทิเพิ่งตื่นนะคะคุณสวย หอยหอมน้องยัง Good morning น้องยัง
ไอ้นี่คือวิน
ไหนบอกน้อง Good morning ยังคะ
วินบอก เออนี่ครับ
Good morning ครับ น้ำลายเต็มเลยนะคะน้องอาบน้ำสระผมแล้วนะพี่ทิ อุ้ย
แม่ล่ะผมมายัง
แม่ยังไม่ได้สระผมแม่ก็รอกะทินี่แหละ
ไม่หนูต้องหลาน แม่
มันเหม็นไงลูก
หนูได้แล้ว ได้แล้วแม่ แม่ได้แล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
แม่จ๋า
เดี๋ยวลูก สวัสดีครับผม สวัสดีครับ